ครับวันนี้พาทุกท่านมาที่วัดสระแก้ว เมืองมรดกโลกกำแพงเพชรครับ เป็นอีกหนึ่งวัดที่มีความน่าสนใจเราจะชมในรายละเอียดไปด้วยกันครับ นั่นนะครับ ก็ตั้งอยู่ ทางที่จะเข้าไปยังอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร เมื่อเรามองภาพใหญ่ๆเราจะเห็น อาคาร ที่เป็นศิลาแลง มีความสูง 5 ชั้น ซึ่งมีการสันนิษฐานครับว่านี่คือศาสนสถานที่ ใช้ประกอบพิธีบางอย่างผมผ่านชั้นที่ 1 นะครับ มีบันไดขึ้น 2 ทางสำหรับชั้นที่ 2 ที่เป็นเหมือนฐานประทักษิณที่เดินรอบ เป็นฐานประทักษิณบนไพที แล้วเมื่อเดินขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง ยืนอยู่ชั้นที่ 2 เราจะมองเห็น ฐานของใบเสมาปักอยู่ 2 จุดครับ ที่โบราณสถานวัดสระแก้ว ก็มีการสันนิษฐานว่า น่าจะเคยเป็นศาสนสถานบางอย่าง เนื่องจากจะมีความสูงพิเศษ แตกต่างจากที่อื่น ขึ้นมาชั้นบน ก็จะเห็น ฐานชั้นที่ 4 ที่ 5 ที่สูงขึ้นมาก่อนที่จะเป็นวิหารด้านบน ซึ่งด้านบนวิหาร ปูพื้นด้วยปูนอย่างดีนะครับ แล้วก็มีฐานชุกชี ขององค์พระพุทธรูป จึงมีการสันนิษฐานว่าเดิมเคยเป็นวิหารหรือศาสนสถานในการทำพิธีบางอย่าง แล้วก็ถูกแปรเปลี่ยนมาเป็นอุโบสถ ประกอบพิธีทางพุทธศาสนาในภายหลัง เนื่องจากมี ใบเสมามาปักเพิ่มเติม ที่เราเห็นอยู่ด้านหน้าครับมีใบเสมา2ใบ ที่เป็นหินชนวน โดยรอบของวัดสระแก้ว โบราณสถานที่มีความสูง ของฐานถึง 5 ชั้นที่นี่นะครับ จะเป็นคลองน้ำ รอบๆโบราณสถาน การที่มีคลองน้ำ ในยุคสมัยสุโขทัยจะเรียกว่าอุทกสีมา ครับด้านล่างนั้นคือคลองน้ำที่เราเห็นมีบัว อยู่ในสระ แต่เมื่อเดินไปรอบ จะเห็นมีคลอง ที่ขุดโดยรอบโบราณสถาน และที่น่าสนใจก็คือ ฝั่งที่อยู่ด้านข้างอีกฝั่งหนึ่ง เดิม มีการสันนิษฐานว่านี่คือ ท่อทองแดงหรือระบบชลประทานของเมืองกำแพงเพชร ที่ผันน้ำจากแม่น้ำปิง ไปยังพื้นที่ในการทำการเกษตรของเมือง ครับ แล้วก็มีหลักฐานเรื่องท่อทองแดง ให้เห็นตรงปากแม่น้ำปิงก่อนที่จะเข้ามาทางคลองชลประทานแห่งนี้ นะครับนี่คือเรื่องราวของวัดสระแก้ว นี่คือใบเสมา2ใบนะครับที่ถูกปักไว้แต่เป็นใบเสมาขนาดเล็กนะครับ ที่อยู่ด้านหน้าของ อุโบสถ เราจะเดินไปรอบๆเพื่อที่จะมอง งานสร้างโบราณสถานแห่งนี้ด้วยกันนะครับ ของวัดสระแก้ว ผมเดินอยู่บนชั้นที่ 4 นะครับ นั่นคือชั้นล่าง 1 2 3 4 ขึ้นมา เราจะเห็นเสา ด้านข้างตรงนี้ด้วย ปัจจุบันก็มีต้นไม้ขึ้น ครับที่โบราณสถาน ในการเดินทางมายัง โบราณสถานวัดสระแก้ว ใช้เส้นทางจากศาลหลักเมือง กำแพงเพชร เจอทางแยกขวามือวัดช้างซึ่งก็เป็นโบราณสถานอีกแห่งหนึ่ง ให้เลี้ยวเข้ามาฝั่งตรงข้ามที่เขียนว่าทางเข้าอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรครับ พอมาถึง ก่อนจะถึงคอสะพาน ที่เป็นสะพานข้ามคลองที่อดีตที่เชื่อมโยงไปยังเรื่องท่อทองแดงนั้น ครับหรือคลองชลประทานในปัจจุบัน ก็จะมีวัดสระแก้วตั้งอยู่ซ้ายมือ ครับให้เห็นสะพานนะครับสะพานส่วนนั้นนะครับ จอดรถด้านข้างก่อนขึ้นสะพาน ก็จะมายังพื้นที่ของวัดสระแก้ว ก็ถือว่าเป็นโบราณสถานที่น่าชมอีกแห่งหนึ่ง แม้จะไม่หลงเหลือองค์พระพุทธรูปหรือเจดีย์ก็ตามนะครับ ในเรื่องของการมีคลองน้ำล้อมรอบ โบราณสถาน ที่เรียกว่าอุทกสีมานั้นนะครับก็จะพบเห็น ในเมืองของอาณาจักรสุโขทัย ในหลายๆจุด เมืองฝั่งนครชุมก็เห็นครับ ก็จะมีสภาพของอุทกสีมา คลองน้ำล้อมรอบโบราณสถาน ครับนี่คือความโดดเด่นของศิลปะในยุค สุโขทัย ก่อนจะไปชมด้านล่างเรามองมุมสูงอีกครั้งหนึ่ง จากการที่ยืนอยู่ด้านหลังนะครับ สำหรับวัดที่อยู่ติดกันนะครับก่อนที่จะมาถึง โบราณสถานวัดสระแก้ว จะมีวัดดงอ้อยอยู่ก่อนถึงนะครับประมาณ100 เมตรออกไปทางถนนใหญ่ นะครับแล้วก็วัดดงอ้อยชื่อนี้นะครับ แล้วก็เลยจากจุดนี้ไปไม่ไกล ประมาณ 40 เมตร 50 เมตรประมาณ 50 เมตรนะครับ จะมีอีกวัดหนึ่งชื่อวัดป่ามืดนอก ผังของโบราณสถานวัดสระแก้วก็หันหน้าไปทางทิศตะวันออก ตามแบบแผน ของโบราณสถานสมัยสุโขทัย ในสมัยก่อนนะครับ คลองน้ำที่ล้อมรอบโบราณสถานจะเชื่อมโยงกับ ท่อทองแดงหรือว่าคลองชลประทานในยุคสมัย ประวัติศาสตร์ ครับนี่คือคลองชลประทานที่เชื่อมโยงออกไปยัง แม่น้ำปิงนะครับ โบราณสถานเมืองกำแพงเพชร ส่วนใหญ่จะสันนิษฐานอายุอยู่ในราวพุทธศตวรรษที่ 20-21 ในช่วงนั้นนะครับพ.ศ. 1901 ถึง 2100 แต่จะมีบางแห่งที่เทียบเคียงเชื่อมโยงออกไปที่ หลังจากพุทธศตวรรษ 21 ต่อ 22 นิดหน่อยนะครับ แต่สำหรับที่นี่ สันนิษฐานว่าเป็น ศาสนสถานสำคัญของเมือง ใช้ประกอบพิธีบางอย่างก่อนที่จะมีการผูกพัทธสีมานำใบเสมา มาปักทำเป็นอุโบสถในระยะหลังนะครับ ความโดดเด่น ของที่นี่โบราณสถานวัดสระแก้ว ในเมืองกำแพงเพชรก็คือมีความโดดเด่นในเรื่องของ ฐานของโบราณสถาน ที่มีถึง5ชั้น ลดหลั่นกันขึ้นไป ซึ่งเรามักจะไม่ค่อยพบเห็นแบบนี้ ในวิหารหรือโบสถ์แห่งอื่น ไม่อยู่ติดดินชั้นล่างชั้นเดียวก็ยก2ชั้นมีฐานไพที1ชั้น แต่สำหรับที่นี่ ต้องมีอะไรพิเศษ บางอย่าง ถึงทำเป็นโบราณสถาน ที่มีฐานถึง5ชั้น แบบนี้นั่นเอง เรื่องราวที่ เล่าให้ฟังนี้ ก็มาจากการสืบค้นข้อมูลจากแหล่งต่างๆนะครับ ผู้นำเสนอก็พยายามจะหาข้อมูลมาประกอบให้ ทุกท่านได้เรียนรู้ เพื่อหาโอกาสเดินทางมาชม ปัจจุบัน บางส่วนก็ มีการทรุดตัวลงนะครับ เนื่องจากก็อยู่ติดคลองน้ำ แล้วก็มีการ ปลูกบัว นะครับ ให้ท่านได้ลงไปชมบัวกันสักนิดหนึ่งนะครับ ครับรอบๆอุทกสีมา เราจะเห็น คลองน้ำที่มีบัวอยู่ รอบๆ ศิลาแลงที่ นำมาสร้างโบราณสถาน ก็อยู่ไม่ไกลจากจุดนี้ เนื่องจากเข้าไปในเขตอุทยานประวัติศาสตร์จะเป็นพื้นที่ แหล่งศิลาแลงแหล่งใหญ่ เรียกว่าเป็นเนินศิลาแลง ของเมืองกำแพงเพชร ทั้งเนินมีศิลาแลงอยู่เกือบทุก โบราณสถาน ที่มีบ่อขุดศิลาแลงแล้วก็แปลงเปลี่ยนเป็นบ่อน้ำในเวลาต่อมาครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเรื่องราวของวัดสระแก้ว โบราณสถานขนาดใหญ่ ที่มีฐานถึง 5 ชั้น โบราณสถานที่น่าจะเป็น สถานที่ประกอบพิธีสำคัญบางอย่างของเมือง แล้วก็แปรเปลี่ยนเป็นอุโบสถ หวังว่าท่านจะเดินทางมาชมนะครับ แล้วก็บอกเล่าเรื่องราวต่อไป ให้เพื่อนๆที่สนใจ เรื่องราวของประวัติศาสตร์และโบราณสถาน ได้มีโอกาสมาเยือน เมืองมรดกโลกกำแพงเพชร ที่ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกในเดือนธันวา 2534 แล้วพบกันเรื่อยๆ